ครับ สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่องปลากระพงห่อหมก Thailand ครับ มาต่อได้ครับ ได้เบิดแล้วครับ ได้เบิดชุนครับ เออผมจะต่อตานี่ต่อ ลางคนก็ต่อไตนี่ครับ ต่อไตล่างนี่ ผมต่อบ่ค่อยอยากอยู่เที่ยครับ ต่อนี่เลยผม ทองเทิงนี่อยู่กันครับสำหรับผม สำหรับผู้อื่นบ่ฮู้นะครับ สอดมาครับ สอดได้ตามมา เกี่ยวเก่าสองรอบครับ อันตรงนี้ เกี่ยวเก่าสองรอบเลย เกี่ยวเก่าสองรอบ สอง สอดผ้ากลางครับบัดนี้ ลงมา ปึ๊บ นี่ครับแน่นดีคือกันครับ แน่นยิ่งๆครับ ตัดออกครับ ผมใส่ได้กรรไกรตัดเล็บครับ หาได้ง่ายครับกรรไกรตัด อย่าไปเอาไฟแช็กร่นครับ มันจะล่ามครับ ค่อยค่อยค่อยร่นหน่อยๆเอา ครับตัดออก อยู่ดีกันครับ เอาตัดร่นหน่อยๆเอาครับ อย่าไปร่นหลายครับ ร่นหลายจิล่ามครับล่ามไปตาอื่นครับยุ่งยากครับ ครับนี่เขาก็สานไปปกติครับนี่ สานปกติ ก็จะได้ปกติแล้วครับ นี่ ห้อยต่อใหญ่น้อยนึงครับ ต่ออยู่ข้างเทิง ครับ สานฮอด สานฮอดติ่งแหที่ครับเฮ็ดจั่งใด นี่ นี่เห็นบ่ติ่งแหติ่งแหที่ที่เราเอาแข นี่ติ่งแหที่เราเอาแขเฮ็ดจั่งใดติเรากวักเอาเลยครับกวักเอาตามัน อย่ามันพาดไปพาดมาครับอย่ามันพาดช่องนี้ ช่องนี้หรือช่องนี้ครับให้มันมาลงมาช่องของมันครับมันมีช่องของมันโดยเฉพาะอยู่ แนวของมันครับนี่แนวของมันให้มันพันข้างนี้ขานี้ขานี้นะครับนี่มันพันครับ เป็นทางของมันอยู่ ปั๊บ นี่ มาเรื่อยครับ นี่ นี่ นี่ครับมันก็เป็นประมาณนี้ครับ เราเอาแขแล้วบัดนี้เรามาสานตาแขบัดนี้มันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณประมาณว่ารูปผีเสื้อนะครับรูปหัวใจหัวใจขวมนะ หัวใจลายขวมนะ เอามาอีกครับ ครับฮอดถึงแล้วครับ ฮอด สานมาเรื่อยจนฮอดติ่งแหเรา จนมาฮอดแขเราเราเฮ็ดจั่งใดติครับ รอบมันหั้นที่เราเอาแขนี่ เราก็ตักเอาครับนี่มันจะเป็นช่องของมันเราตักเอา นี่ครับ มือใหม่อาจจะบ่มีคนบอกครับคันเราอยู่ผู้เดียว ก็เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ครับนี่เฮ็ดเป็นเลยครับ บ่ต้องไปงมๆซาวๆครับ วาดให้เบิ่งครับขยันเบิ่งครับ ละเอียดยิบครับช่องผม พยายามเฮ็ดให้ ให้มันครบนะครับให้มันละเอียด จุดบอดจุดหยังผมสิลงเบิดเลย ครับสานมา ผมนี่สิสานเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวก้อยนะครับ ผมสิเอานิ้วนี้กับนิ้วนี้หนีบไว้แต่ว่าผมบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวนิ้วก้อยผมเอานิ้วนางนี่ ผมก็ทัดจั่งซี้ครับ ครับออกมา นี่ด้ายอยู่ในชุนเห็นบ่ ตักขึ้น นี่ด้ายกลับมาอยู่หม้องนี้เลยเดะ ด้ายมาอยู่ในนี้แล้วเดะด้ายบ่ได้อยู่ในชุนนะครับ ด้ายออกจากชุนไปแล่นมานี่ปั๊บขึ้นมานี่อยู่นี่แล้ว ด้ายที่เราตักมาหั้นสอดครับ นี่เบิ่งไหมเบิ่งบ่ทันเดี๋ยวก้อยเป็นหยังคือผมคือสานเร็วเลย ตักครับม้วนปั๊บ นี่ เห็นบ่เห็นบ่ มือดีเด้อนี่มันอยู่จั่งซี้ครับ เห็นไปปั๊บนี่ เห็นตาแหบ่ครับ นี่มันจะมาอยู่ตรงนี้ลักษณะจั่งซี้ กวักมือปั๊บนี่มันจะไปแล้วเด้ สิไปอยู่เทิงแล้วครับมันบ่ได้อยู่ในชุนหรอก นี่ตักตาแหมันอยู่มันอยู่ในชุน ตัวที่เราตักมามันอยู่มันอยู่ในตาแหบัดนี้ สอดครับดัน ดันไปแล้ว ดึงกระตุกครับนิ้วนางอย่าฟ้าวนิ้วนางอย่าฟ้าวปล่อยครับ ครับ นิ้วกลางหนีบไปครับกด ดึงครับ เอาอีกครับ เกี่ยวก้อยครับ ง่ายๆครับ เทคนิคสานเร็วครับ คุยกับปั๊บ นี่ครับ เข้าตาแหมับเลยครับ นี่ ปั๊บ ดึงครับ นี่ครับ สานเร็วแน่นอนครับ สานทีครับ เร็วกว่านี้ก็เครื่องจักรครับ สานแห ที่สาน ครับ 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 มันจะมีช่วงชัดอยู่ครับ ผมบ่มีคนจับกล้องให้นะ กล้องมันนิ่งๆนะ ผมผมมันสั่นไปสั่นมาบัดนี้ บ่มีคนจับให้ เบิ่งอีกครับ สุดท้ายครับ ปั๊บเกี่ยวก้อยครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วครับ มือเรา มือเราหยิบดึงกลับหลังหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อ นี่ครับ เพื่อสอดมา เพื่อสอดมาจั่งซี้นะ อยากมันยุ่งสีบ่ล่ะ ได้ตรงกวักมา ปึ๊บ นี่ ขามมาแล้ว อยู่ทางในตาแหแล้วครับ เดี๋ยวกวักมา อันนี้เราจะเอาสอดบัดนี้ สอดตาแห ชุนสอดตาแห ครับ นิ้วนางหนีบครับ นิ้วก้อย นิ้วนางดึงไว้ ถกไว้ ถกครับ เมื่อถือชุนถก ปั๊บครับ จบแล้วครับ เฮ็ดไปเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เป็นครับ สานเกี่ยวก้อยนี่เร็วแน่นอนครับ เร็วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ เทคนิคสานแหเร็วครับ ฝากไว้ครับ